ดีครับ สวัสดีทุกคนขอเสียงต้อนรับโค้ชบอยหน่อยครับ สวัสดีทุกคนครับ ต้องบอกก่อนว่ารีโนเวทบ้านเนี่ย ผมเข้าวงการก่อนจะประมูลทรัพย์ด้วยซ้ำ
สนใจที่จะทำรีโนเวทบ้านเพื่อเพื่อขายอะครับ ก็เลยมาเรียนเพื่ออยากทราบโน้ตฮาวอะไรพวกเนี้ยฮะ
พอดีทำงานนายหน้าค่ะแล้วก็อยากจะมีความรู้เกี่ยวกับการรีโนเวทเพิ่มขึ้นจริงๆรอคอร์สนี้มาพักใหญ่แล้วค่ะเพิ่งจะได้มีโอกาสมาเรียน
ส่วนตัวได้เรียนคอร์สประมูลกับโค้ชบอยมาอยู่แล้วครับ แต่ว่าตอนนั้นเอ่อเรียนออนไลน์ นะครับ อาจจะต้องกลับมาเรียนซ้ำอีกสักรอบหนึ่ง นะครับ แล้วก็เลยได้ยินข่าวว่าจะมีคอร์สรีโนเวท ก็เลยขอเรียนต่อเนื่องเลยครับ
พอดีส่วนตัวทำเกี่ยวกับรีโนเวทบ้านอยู่แล้วอะครับ แต่ว่าคิดว่าสิ่งที่ที่มีอยู่เนี่ยมันอาจจะ ไม่พอก็เลยตัดสินใจมาเรียนกับทางโค้ชบอยครับ
ก็ปกติแล้วตัวเองก็ ทำงานราชการอยู่แล้วก็เป็น investor ครับคือรับซื้อขายบ้านอยู่แล้วแล้วก็ คิดว่าเราซื้อขายบ้านมามันเป็นบ้านเก่าเราก็ต้องมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องการรีโนเวทครับก็เลยมาตัดสินใจเรียนคอร์สรีโนเวทครับ
เนื่องจากพี่อะทำธุรกิจเกี่ยวกับขายบ้านอยู่แล้ว และอีกอย่างก็คือเคยเรียนกับโค้ชบอยมาแล้ว ตั้งแต่คอร์สประมูลทรัพย์รุ่นที่สามอะค่ะ แล้วก็เห็นว่าน่าจะเหมาะกับอาชีพเราก็เลยตัดสินใจมาเรียนรอบนี้อะค่ะ ได้เยอะเลยค่ะ เพราะว่าปกติอะเราจะจ้างผู้รับเหมาแต่เราไม่ทราบรายละเอียดลึกๆอะค่ะว่ารายละเอียดลึกๆเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างเกี่ยวกับค่าใช้จ่ายในการก่อสร้างหรือว่าการรับเหมากับช่างอะค่ะว่าช่างเนี่ยเขาจะคิดยังไงมันมันลดคอสลดต้นทุนไปได้เยอะเลยค่ะ
ได้หลายอย่างมากเลยครับ ได้ทั้งเอ่อวิธีการเลือกทรัพย์ ได้ทั้งการ renovate ยังไงให้ไม่งบบานปลายอะครับ ก็สามารถซื้อของได้ถูกที่ แล้วก็เอามา renovate ได้อย่างเหมาะสมครับ
ได้ความรู้เกี่ยวกับการหาช่างการเลือกวัสดุอุปกรณ์โค้ชสอนแบบไม่กักเลยครับก็ได้ความรู้เยอะแล้วก็จะสามารถนำไปใช้ได้แน่นอนครับ
คือเป็นความรู้ที่ไม่สามารถหาได้จากมหาลัยอ่ะ ในมหาลัยไม่มีสอน และคุ้มค่ามาก เฉพาะเรื่องสีเรื่องเดียวก็คุ้มแล้ว <laughs> แค่คอร์สเรียนราคานี้นะ
ได้เยอะเลยครับได้เก็บความรู้เล็กๆน้อยๆที่เราเองก็เคยมองข้ามไปครับคุ้มค่ามากๆครับ
ได้เยอะเลยครับในส่วนของความรู้ที่จะเอาไป renovate บ้านที่จะขาย
ได้ความรู้หลายอย่างเลยครับ เพราะว่าตัวผมเองผมไม่มีพื้นฐานเรื่องการ renovate เลย แล้วก็คิดในใจว่าสักวันหนึ่งอยากจะ renovate
ก็จะได้ความรู้เกี่ยวกับเอ่อการเลือกวัสดุอะค่ะในการเอามาใช้ในการ renovate ทำให้รู้ว่าถ้าเราจะลดต้นทุนในการ renovate เนี่ย เราควรเลือกแบบไหนค่ะ
ก็หนึ่งเลยก็คือได้เรียนรู้เกี่ยวกับพวกเรื่องวัสดุอุปกรณ์ต่างๆ ที่เราต้องไปเตรียมหามา คือถ้าเราไม่อยากจะต้องไปพึ่งผู้รับเหมาอย่างเดียวเนาะแล้วก็เป็นการ save ต้นทุนของเราด้วย ใช้ได้ดีเลยครับ คิดว่าได้ประโยชน์มาก ไม่ว่าจะ ทำอยู่เองด้วยเนาะหรืออาจจะทำ renovate ขายเนี่ยนะฮะ
เอาไปใช้ได้เลยทันทีนะครับ เพราะว่าพวกนี้คือมันเกี่ยวกับเรื่องเอ่อขั้นตอนการ renovate การขออนุญาต มีแบบฟอร์ม ในการเอ่อ ทำสัญญากับช่าง พวกนี้มันเอาไปใช้ได้เลยทันที
ใช้ได้ดีเลยค่ะ เพราะว่าตอนนี้กำลังจะทำ renovate บ้านขาย แล้วก็ได้รู้เทคนิคการอะไรแบบนี้หลาย ๆ อย่างวันนี้มากเลย คิดว่าน่าจะเอาไปใช้ประโยชน์ได้เยอะมากเลยค่ะ
ใช้ได้แน่นอนครับ ทั้งเรื่องราคาของวัสดุ ทั้งเรื่องของผู้รับเหมาอะไรพวกนี้ครับ อันนี้คือแน่นอนเลยใช้ได้แน่นอนครับ
ได้แน่นอนครับ เพราะว่าเทคเทคนิคต่างๆที่โค้ชบอยและโค้ชตั้มให้นี่เป็นประโยชน์มากๆเลยครับผม
ใช้ได้แน่นอนครับ เพราะว่ายังไงมีแผนจะเอ่อประมูลแล้วก็เอาบ้านมา renovate อยู่แล้วครับผม
ใช่ค่ะเพราะว่าเนื่องจากอาชีพของพี่อะก็คือเกี่ยวกับการทำบ้านขายอยู่แล้วยังไงก็คือใช้ได้แน่นอนค่ะแล้วก็ถือว่าคุ้มค่าเพราะว่าทำให้เรารู้ว่าช่างเนี่ยเขาอ่าตีราคามาโอเวอร์ไหมหรือว่าเหมาะสมหรือเปล่าอะค่ะ ดีค่ะ ก็คือโค้ชบอยเนี่ยให้คำแนะนำได้หลายเรื่องเลยค่ะ ถึงแม้ว่าบางอย่างจะไม่มีในคอร์สแต่โค้ชบอยก็ให้เพิ่มขึ้นมาค่อนข้างดีเลยค่ะ
บรรยากาศก็ทั้งสองท่านก็เป็นกันเองมากเลยครับ เปิดโอกาสให้ทุกคนได้ถามคำถามที่สงสัย ก็ตอบทุกคำถามนะครับ ไม่มีไม่มีกักอะไรเลยครับ
กำลังดีครับคอร์สขนาดนี้นะครับไม่เยอะมากไม่น้อยเกินไปก็ถือว่าอบอุ่นดีครับเป็นกันเองครับ
สนุกดีครับโค้ชก็เป็นกันเองให้ความรู้แน่นทั้งสองท่านครับ
บรรยากาศค่อนข้างเป็นกันเองครับแล้วก็เสียดายถ้าไม่ติดโควิดอาจจะ สนุกมากกว่านี้ครับผม
สนุกครับก็โค้ชทั้งสองท่านก็ให้ความเป็นกันเองแล้วก็ให้ความรู้แบบเต็มที่เลยนะครับไม่มีกั๊กนะครับ
ดีค่ะ คือโค้ชแบบไม่กักเลยอะคือให้ความรู้เต็มที่เลยค่ะ แล้วเราก็จะได้ไปย่นระยะเวลาในการไม่ต้องไปลองผิดลองถูกอะค่ะ
โค้ชทั้งสองท่านนี้ก็เป็นกันเองแล้วก็ความรู้เยอะมากครับถือว่าเก่งเลย